สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมในช่องของพอเพียง Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงในครัวเรือน เป็นการทำไว้กินไว้ใช้ไว้ขายเล็กๆน้อยๆเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครอบครัวรวมทั้งเป็นอาชีพเสริมให้กับตัวเราเองนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เข้าสู่ตอนที่ 20 แล้วนะครับเพื่อนๆ ในตอนนี้ก็เป็นการนำเสนอถึงความผิดพลาดของตัวผมเองนะครับ แล้วก็ผลจากความผิดพลาดครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดเท่าที่ผมทำเศรษฐกิจพอเพียงมานะครับ สำหรับในช่องของผมนะครับ ผมจะไม่เคยปกปิดข้อมูลเพื่อนๆสมาชิกเลยนะครับ คืออันไหนที่มันผิดก็คือผิด อันไหนที่มันถูกก็คือถูกนะครับ ไม่เคยมโนไม่เคยเอาข้อมูลที่เป็นเท็จมาให้เพื่อนๆทุกท่านทราบนะครับ ถ้าติดตามมาโดยตลอด ในความผิดพลาดครั้งนี้ก็ถึงกับต้องล้างบ่อกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาเค็มหรือปลาตากแดดนะครับ อันนี้คือปลาที่ตายนะฮะ ปลาที่ตาย จะตายว่า เกลี้ยงบ่อก็คงจะก็ใช้คำไม่ผิดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ ก็คง เหลือรอดไม่ถึง10ตัวแล้วฮะ โชคดีนิดนึงก็คือผมได้จับขายไปบ้างแล้วประมาณ 60-70% นะครับ ส่วนที่เหลือก็คงฌาปนกิจฝังดินไป ส่วนสาเหตุการตายนั้นเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านให้ทราบนะครับ เผื่อว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่จะเลี้ยง สำหรับสาเหตุการตายในครั้งนี้นะครับ ก็เกิดจากปัญหานิดเดียวครับ คือ ท่อออกซิเจนใต้น้ำหลุดนะครับ เนื่องจากว่ากาวที่เราติดไว้นะครับ มันไม่อยู่มันใช้นานนะครับ เราก็ไม่ได้เอะใจแล้วหลุดในระหว่างที่ตัวผมเนี่ยไม่อยู่นะครับ ก็คือยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็มีคุณเมียก็อยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจเขานะครับ ว่าคุณเมียเขาก็ จะให้มาช่ำชองเหมือนมาให้มาเหมือนเราก็คงนั่นไม่ได้นะครับ เขาก็ทำเขาเต็มที่นะครับ แต่ว่า มันก็หยุดไม่อยู่จริงๆฮะ ระบบการเติมอากาศแบบเวนจูรี่แบบที่ผมใช้อยู่นะครับ มันมีข้อดีคือมันประหยัดและมันง่าย แต่ถ้าข้อเสียของมันคือถ้าท่อหลุดเมื่อไหร่นะครับ แรงดันน้ำมันก็จะไปพุ่งออกตรงที่มันหลุดนะครับ มันก็จะทำให้ไม่เกิดออกซิเจนใต้น้ำนะครับ มันไม่เหมือนระบบที่เติมด้วยลม หรือระบบที่ อีก2ระบบที่เหลือนะครับ ระบบกังหันแล้วก็ระบบที่เติมด้วยลมนะครับ คือเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ วันจันทร์ที่แล้วนะครับ คืนวันจันทร์ ผมก็เข้ามาทำงานที่กรุงเทพแล้วนะครับ พอเช้ามาเนี่ย ออกซิเจนมันไม่ทำงานนะครับ ก็คือท่อมันหลุดนะครับ แต่ทีนี้ว่าคือแฟนเขาก็พยายามจะแก้ปัญหานะครับ แต่ว่าน้ำมันก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คือเราก็ยังไม่ได้บอกเขาว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็ เอาง่ายๆคือชะล่าใจว่าเดี๋ยวจะกลับไปแก้ไขเองนะครับ พอเข้าสู่วันอังคารนะครับ ปลาก็เริ่มทยอยตายแล้วก็ตายขึ้นเยอะๆนะครับ เราก็เลยบอกว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลยบอกให้เขา ปล่อยน้ำทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ดูสาเหตุนะครับว่าท่อมัน หลุดตรงไหนนะครับ หลังจากนั้นแฟนเขาก็ ปล่อยน้ำแล้วก็เอาท่อไปต่อเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็คือพันไว้แค่หลวมๆคือเอาอะไรไปทับให้มันอยู่ แจ้งเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับว่า คลิปวิดีโอที่ดูนี่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้มันภาพอยู่นิ่งๆ นะครับ อยากให้มันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ ประกอบกับช่วงเกิดเหตุนะครับ ผมก็อยู่กรุงเทพก็ไม่ได้ถ่ายไว้ให้เพื่อนสมาชิกดู นะครับ ช่วงหัวค่ำไปถึง 4-5 ทุ่มนะครับ แฟนก็ต้องไปร่วมงานเลี้ยงเจ้านายที่ได้ย้ายไปที่ทำงานใหม่นะครับ ก็เลยพอจัดการต่อท่อเสร็จสับเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าบ่อนะครับ น้ำก็ได้ถึงประมาณระดับ หน้าแข้งเรานะครับ ทีนี้ว่า ผมก็กลัวว่าน้ำมันจะล้นบ่อแล้วไม่มีใครดูแลนะครับ เดี๋ยวกลัวบ่อแตกก็เลยบอกให้ คุณเมียนี่ปิดปั๊มซะครับเพราะแค่นั้นปลาน่าจะอยู่ได้แล้วกลับมาค่อยมาเปิดใส่ใหม่ให้เต็ม นะครับ พอกลับมาจากงานเลี้ยงนะครับ ทุกอย่างเงียบกริบไม่มีเสียงปั๊มทำงาน ปั๊มไปกองอยู่ที่พื้นเลย มาถึงจุดนี้ผมว่าสมาชิกหลายท่านคงพอจะรู้สาเหตุแล้วนะครับว่าเพราะอะไร เนื่องจากน้ำมันท่วมไม่ถึงปั๊มออกซิเจนไม่ถึงไดโวนะครับ เราก็คือมันท่วมแค่ช่วงที่หัวดูดเข้าไปนะครับ ที่เราเห็นภาพทีแรกที่ คุณเมียถ่ายมาให้ดูก็คือวิดีโอคอลก็คือมันทำงาน แต่ว่าเราช่วงนั้นมันฉุกละหุกเราไม่ได้เอะใจว่า ต้องให้น้ำท่วมไดโว่เพื่อจะได้ไม่เครื่องจะได้ไม่ทำงานร้อนนะครับ เห็นมันดูดเห็นแค่นั้นก็เลยชะล่าใจก็เลยบอกว่าเอาแค่นั้นก็พอนะครับคุณแฟนเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเขาไม่รู้เรื่องว่ามันต้องท่วมมันต้องอะไรนะครับคือต่างคนต่างรีบ ผลลัพธ์ก็คือปั๊มไหม้นะครับไหม้แล้วก็หล่นไปอยู่ถึงขนาดละลายไปเลยนะครับ พอกลับมาแล้วก็ปลาก็ตายอีกเกลื่อนเลยนะครับคืนนั้นทั้งคืนนะครับคุณเมียไม่ได้นอนเลยก็คือถึงตี 3นะครับ ลุยบ่ออยู่คนเดียวนึกภาพแล้วก็ <laughs> สงสารคุณเมียมากนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่เคยลงไปลุยกับเราขนาดนั้นแต่ว่าทำไปร้องไห้ไปนะครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่คอยบอกเขาว่าช่างมันเถอะ นะครับมัน ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้นก็พอนะครับ ที่ผมบอกเพื่อนสมาชิกไปว่าวันจันทร์ที่แล้วไม่ใช่วันจันทร์ที่15นะครับเป็นวันจันทร์ที่สัปดาห์โน้นนะครับสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับ พอหลังจากนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่า ก็คือต้องล้างบ่อเลยก็คือปลาล็อตนี้เราไม่เอาแล้วนะครับเหลือเท่าไหร่ก็เอาลงไปบ่อธรรมชาตินะครับไปให้ไปอยู่กับบ่อปลาดุกไปนะครับเพราะผมดูแล้วว่า <coughs> น่าจะเลี้ยงไม่โตนะครับ ช่วงนี้ก็นะครับ ขายปลาที่เรารับมาขายนะครับก็คือปลาที่ไซส์ใหญ่ๆรับมาขายทดแทนระหว่างทำอาชีพเสริมนะครับ ส่วนปลาของเราก็คือน่าจะหมดล็อตแล้วก็รอเลี้ยงล็อตใหม่นะครับก็คงจะรอที่ว่าผมกลับจากกรุงเทพไปทำงานแล้วค่อย เริ่มเลี้ยงใหม่กันนะครับ ก็เอาตรงๆนะครับก็บอกเพื่อนสมาชิกเลยที่ว่าเข้ามาดูเนี่ยคือไม่ท้อนะครับ คุยกับแฟนแล้วก็ยังขำๆเลยว่าเราไม่ท้อนะครับก็คือว่า เราทำเป็นอาชีพเสริมนะครับเรามี ก็คือปัจจัยหลักคือเรามีอาชีพหลักอยู่แล้ว แต่ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ที่มันผิดพลาด ให้กับเพื่อนสมาชิกที่กำลังคิดจะทำหรือที่ทำอยู่นะครับ น้อยช่องมากนะครับที่จะลงถึงความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยเพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้รู้ได้ทราบเนี่ยนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะลงไปในช่องที่ช่องบวกมากกว่านะครับช่องลบส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลงกันนะครับที่ผมสังเกตดู และก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับที่โทรมาสอบถามผมก็ขอบคุณมากนะครับผมจะให้ที่โทรมาสอบถามนะครับเพราะทุกครั้งที่เพื่อนสมาชิกโทรมาสอบถามเนี่ยผมก็จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับจะได้เอาไป ปรับปรุงหรือแก้ไขกัน สุดท้ายผมอยากจะฝากข้อมูลแก่เพื่อนสมาชิกผู้ที่คิดจะเลี้ยง ปลานิลในกระชังบกกระชังพลาสติกหรือกระชังผ้าใบเนี่ยครับว่า มันเลี้ยง โตได้นะครับ กินได้จับขายได้ แต่ถ้าจะเลี้ยงให้ตัวเป็นกิโลน่ะมันค่อนข้างจะยากนะครับ ถ้าอย่างเลี้ยงแค่2ตัวโล3ตัวโลหรือประมาณเนี้ยนะครับมันเลี้ยงโตได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเชื่อที่ว่าเลี้ยงใน วงบ่อซีเมนต์เลี้ยงในบ่อปูนที่เล็กๆเลี้ยงโดยไม่มีออกซิเจน มันไม่โตครับเพื่อนสมาชิกบอกเลยว่ามันไม่โตนะครับ คำว่าโตของผมเนี่ยต้องหมายถึงว่าเลี้ยงแล้วสามารถกินได้จับมากินได้แล้วก็ขายได้นะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วคำว่าโตเนี่ยคือเอามา ไซส์ใบมะขามแล้วโตขึ้นมาเท่า3นิ้ว2นิ้วแล้วบอกว่าโตอันนี้ไม่ถือว่าโตสำหรับผมนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมในช่องของพอเพียง Channel นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับท่านบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่รู้หรือทราบแล้วก็ชมผ่านๆไปเช่นเคย ท่านที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามไว้ใต้คลิปนะครับผมจะตอบทุกคนนะครับยกเว้นที่ไม่เห็นจริงๆนะครับ สำหรับในตอนที่ 21 เนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะครับเพื่อนสมาชิกเพราะว่าก็คงต้องรอเลี้ยงล็อตต่อไปนะครับถึงจะเริ่มลงให้ดูนะครับส่วนปลาชุดนี้คือปลาชุดสุดท้ายที่ผมขายไปนะครับก็ หมดแล้วครับก็คงเป็นรับปลาเขามาขายแทนแล้วครับช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ